เด็กที่ยิงจุดโทษพลาดในวันนั้น สู่ปีกตัวเก่งของอาร์เซนอลในวันนี้ บูกาโย ซาก้า ระบบ Academy ฟุตบอลของอาร์เซนอลนั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่สโมสรแห่งนี้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เลยทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีระบบ Academy ฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก ด้วยการพัฒนาดาวรุ่งฝีมือดีทั้งหลาย เพื่อคัดให้กลายมาเป็นเพชรเม็ดงาม ที่จะขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมในอนาคต ถ้าเราย้อนไปในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นได้เลยว่าอาร์เซนอลได้ปลุกปั้นนักเตะฝีมือดีมากมายมาประดับวงการ ทั้งกัปตันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของ The Gunners อย่างโทนี่ อดัมส์หรือแอชลีย์ โคลถึงแม้แฟนบอลหลายๆคนจะเผาพริกเผาเกลือเขาจากการย้ายไปเล่นกับเชลซีก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเป็นผลผลิตจากเยาวชนที่ดีแบบแท้จริง เชสฟาเบกัสที่ดึงมาจากลามาเซียโดยอาร์เซนเวนเกอร์ก็กลายมาเป็นกองกลางชั้นยอด ไหนจะมีทั้งแจ็ควิลเชียร์ ไวเชกเชสนี คีแลนกิฟส์ เฮกตอร์เบเยริน แซกนาบี หรือเอมิลสมิธโร และคนอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้กล่าวถึง ในปัจจุบันเอง อาร์เซนอลก็มีปีกตัวเก่งที่เป็นผลผลิตจาก Academy อย่างบูกาโยซากาที่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชุดใหญ่ในปัจจุบัน ซาก้านั้นเริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังกับ Academy ของวัตฟอร์ดตั้งแต่เขาอายุน้อยๆ ก่อนที่ในภายหลังเมื่อเขาอายุได้เจ็ดขวบ เขาถึงได้มาเข้าร่วมกับ Academy ของอาร์เซนอล เด็กชายซาก้าก็ค่อยๆบ่มเพาะวิชาใน Academy แห่งนี้ ควบคู่ไปกับการฝึกซ้อมกับคุณพ่อของเขา ที่หมายมั่นจะปั้นและพร้อมสนับสนุนทุกวิถีทาง เพื่อให้ซาก้าได้กลายมาเป็นนักฟุตบอลในอนาคต ซาก้าค่อยๆไต่ไปทีละระดับกับอาร์เซนอล จนมาถึงชุด ยู สิบห้า ที่เขาได้เจอกับตำนานของสโมสรอย่างเฟรดริกลุงเบิร์ก ที่เป็นผู้จัดการทีม ยู สิบห้า ในเวลานั้น ซึ่งลุงเบิร์กก็กลายเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตการค้าแข้งของเขา โดยการให้คำแนะนำต่างๆในการเป็นนักฟุตบอลที่ดี ซากาที่ค่อยๆพัฒนาขัดเกลาฝีมือกับลุงเบิร์ก และก้าวขึ้นไปในทีละชุด ก็เริ่มแสดงศักยภาพและพรสวรรค์ที่ผ่านการเจียระไนมาจนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด ซาก้าในวัย สิบเจ็ด ปี ก็ได้สัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีม และในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด เขาได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เป็นนัดแรก หลังโดนเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่อารอนแรมซีย์ในนาทีที่ หกสิบแปด ณ เกมยูฟ่ายูโรปาลีก นัดที่เจอกับวอสกาโพตาวา หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหนูซาก้าก็ได้รับของขวัญปีใหม่สุดแสนจะพิเศษด้วยการได้ประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สอง พันสิบเก้า ด้วยการถูกเปลี่ยนลงมาแทนที่อเล็กซ์ อีโวบีในนาทีที่ แปดสิบสาม เรียกได้ว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดและไม่มีวันลืมของเจ้าตัวอย่างแน่นอน ในฤดูกาลถัดมาฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เป็นฤดูกาลที่เขาได้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัว ด้วยการเป็นกำลังหลักให้กับทีมของอูไนเอเมรีหรือเฟรดดิกลุงเบิร์กที่เข้ามารักษาการแทนในช่วงหนึ่งหลังจากที่อูไนเอเมรีโดนปลด จนมาถึงมิเกลอาร์เตต้าที่ช่วงหนึ่งซาก้าถูกจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแก้ขัด หลังจากที่ซาอีดโคราซินักได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งซาก้าก็สามารถทำผลงานได้ดีเลยในตำแหน่งแบ็กซ้าย และจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพกับทีม และลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัดในทุกรายการ ยิงไป สี่ และแอสซิสต์อีก สิบสอง นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซาก้าก็ได้กลายมาเป็นนักเตะตัวจริงของทีม และพาทีมชนะในถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ตอนต้นฤดูกาล ในฤดูกาลนี้เองก็เป็นอีกครั้งที่ซาก้าถูกเปลี่ยนบทบาทการเล่นจากตำแหน่งเดิมอย่างปีกซ้ายสวิชไปเป็นปีกขวา และในตำแหน่งปีกขวานี้เองก็ทำให้เขาสามารถเพิ่มจำนวนการทำประตูกับแอสซิสต์มากขึ้นอีกด้วย ซาก้าจบฤดูกาลด้วยการลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบหก นัดในทุกรายการ ทำไป เจ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ และติดทีมชาติอังกฤษไปลุยฟุตบอลยูโรอีกด้วย แต่ในรายการนี้น่าจะเป็นรายการที่เขานั้นคงไม่อยากจะจดจำและอยากลืมลืมมันไป เพราะอังกฤษนั้นสามารถทะลุเข้าไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศและเจอกับอิตาลีในรอบชิง ซึ่งซาก้าก็ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด เกมนั้นยืดเยื้อจนมาถึงช่วงดวลจุดโทษ โดยมือสังหารสองคนก่อนหน้าของอังกฤษอย่างแรดฟอร์ดและซานโชต่างกันยิงไม่เข้า เลยทำให้ซาก้าจำเป็นต้องยิงเข้าเพื่อต่อลมหายใจของทีมชาติอังกฤษ แต่ดอนนารุม่ากลับเซฟลูกยิงของเขาได้ ทำให้อิตาลีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ไปครอง ซึ่งภาพที่เขาเดินร้องไห้ด้วยความเสียใจ มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสำหรับเขาเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าหนูซาก้าในวัย สิบเก้า ปี ต้องแบกรับความกดดันทั้งหมดไว้ หลังจากนั้นแฟนบอลอังกฤษหลายคนก็มองว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ทีมแพ้ แถมบางรายยังเลยเถิดจนถึงขั้นเหยียดผิวกันเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เจ้าหนูซาก้าก็กลับมาด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมา ถึงแม้ในฤดูกาลที่แล้ว ซาก้า จะไม่สามารถพาทีมไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่เขาก็ทำให้ทุกๆคนเห็นแล้วว่า เขายังรักษาฟอร์มเก่งของตัวเองได้เหมือนเดิม โดยไม่ขาดตกบกพร่อง เหลือก็แค่พัฒนาจังหวะจบสกอร์เท่านั้นเลย และในฤดูกาลนี้ ซาก้าได้ประสานงานร่วมกับกาเบรียลมาติเนลลี่และกาเบรียลเคซุสในการเดินหน้าถลุงประตูคู่แข่ง โดยซาก้านั้นถือว่าเป็นนักเตะอีกคนที่ดูพัฒนาขึ้นจากเดิม โดยการเล่นที่ไม่ฝืนเหมือนแต่ก่อน การตัดสินใจในเกมก็ทำได้ดีขึ้น การจบสกอร์เองก็เริ่มดูเฉียบคม ทำให้ซาก้านั้นติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกโดยตำแหน่งตัวจริงของทีม ถึงแม้ในทัวร์นาเมนต์บอลโลกที่เพิ่งจบไป อังกฤษจะไม่ได้ไปถึงจุดหมายที่ตั้งเอาไว้ แต่ซาก้าเองก็ฝากผลงานเด่นโดยการทำไป สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ในรายการ ในปัจจุบันนะครับ ซาก้าลงสนามไปในลีกทั้งหมด สิบแปด นัด ทำไป หก ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ และในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับสเปอร์ ที่ทัพปืนใหญ่สามารถเก็บแต้มจากคู่แค้นได้ถึงบ้านด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ที่น่าจะเรียกได้ว่าเขานั้นมีส่วนร่วมกับทุกประตูที่ทำได้ของทีมเลย โดยลูกแรกก็มาจากการที่เขาเปิดบอลแฉลบไลอันเซซิงยง และโดนฮูโกโยริสที่ซองแตกเข้าประตูไปแบบ own goal ส่วนลูกที่สอง เขายังเป็นคนแอสซิสต์ให้กับมาตินโอเดกาดยิงไกลเข้าไปแบบสวยงามอีกด้วย โดยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีของเขายังมีเวลาอีกนานที่จะทำให้ซาก้ากลายเป็นยอดนักเตะ และถ้าเขายังขยันพัฒนาฝีมือเหมือนเดิม ในอนาคตเขาต้องสุดยอดได้ยิ่งกว่านี้แน่นอนครับ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าซาก้าจะสามารถกลายเป็นปีกยอดฝีมือที่เหมือนกับตำนานของสโมสรอย่างโรแบร์ต ปีแรสและเฟรดริก ลุงเบิร์กได้หรือไม่ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวงฟุตบอลได้นะครับ ขอบคุณครับ